ครับสวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มีรถเข้าใหม่มาหนึ่งคันนะครับ มีรถเข้าใหม่มาหนึ่งคัน เป็นไฮลักซ์ไทเกอร์นะครับเป็นไฮลักซ์ไทเกอร์ เครื่อง 2L นะครับ ปี 99 นะครับผม เป็นพวงมาลัย power นะตัวนี้เจ้าของเดิมเขาใส่พวงมาลัย power มานะครับไม่ใช่ power แท้นะครับ เดี๋ยวผมพาดูรอบคันก่อนเนาะสีสันมีริ้วรอยตามกาลเวลานะครับมีบุบบ้างเล็กน้อยนะครับ รถไม่มีชนหนักนะครับกระบะไม่มีผุนะครับแชสซีสวยนะครับผม ดูรอบคันกันก่อนนะครับ ยางดี4เส้นเลยนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับ ล่างแน่นๆเลยนะครับ ไม่เสียศูนย์นะครับวิ่งปล่อยมือได้นะ ดูกระบะแม็กไลเนอร์นะครับดูแม็กไลเนอร์ ดูรอบคันก่อนเนาะ ดูนะครับเดี๋ยวพาไปดูบนหลังคาก่อน ทรงดีนะครับทรงดี ภาษีเจ้าของเดิมเพิ่งต่อมานะครับ24 กันยา 64นะครับผมนะเต็มปีเลยนะครับ สีสัน สวยงามนะครับ มีริ้วรอยบ้างนะครับแต่ไม่ 100% นะ ต้องบอกก่อน เดี๋ยวพาไปดูด้านในนะครับ ตัวนี้ เป็นมือหมุนนะครับเป็นมือหมุน มีเบาะขาดบ้างนะครับ มีตำหนิเล็กๆน้อยๆนะ แอร์เย็นนะครับภายในสมบูรณ์นะครับผม นะภายในสมบูรณ์ ดูด้านบนนะ ดูด้านบนนะครับ ดูแคปนะครับผม นะ สมบูรณ์นะครับผม สมบูรณ์ มีตำหนิเบาะขาดเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องก่อน รถใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่ร้อนไม่ดันควันไม่ไหลนะครับผม นะ ดูนะครับ เครื่อง 2L นะครับเป็นพวงมาลัย power นี่เจ้าของเดิมนี่เขามาใส่ต่างหากนะครับดู สะอาดครับแห้งครับ ภายในสะอาดแห้งน้ำไม่ดันนะครับ ไม่มีควันนะครับ ดูรอบคันนะครับ สนใจโทร สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ บางทีผมอาจจะถ่ายไม่ครบทุกมุมนะครับ ก็อยากจะให้ถ่ายตรงไหนก็บอกได้เลยนะครับ รถอยู่ที่อำเภอทรายทองวัฒนาจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ผมขายอยู่ที่ราคา 115,000 บาทนะครับ 115,000 บาทต่อรองได้นะครับย้ำต่อรองได้นะครับ นะ 155,000 บาท เฮ้ย 115,000 บาทนะครับ ต่อรองได้ สนใจโทรมา 0856210529 นะครับ 0856210529 นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ